ต้องแยกคำให้ชัดเจนเลยว่า 1 ลงทุนหรือเล่นเก็งกำไร บางคนเก็งกำไรไม่ถูกทาง เล่นเพื่อหวังรวยเร็ว ซึ่งคำว่ารวยเร็วในตลาดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก มันทำให้ส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในตลาด
ถ้านักลงทุนหรือคนที่สนใจจะลงทุนเนี่ยมาเรียนคลาส Phillip Investor Pro แล้วเนี่ยจบไปแล้วนี่เขาจะลงทุนเองได้เลยไหม
หลักสูตรเนี้ยผมเป็นคนสอนคนเดียวใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้แบบว่า genius มากดังนั้นเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยผมเริ่มต้นจากศูนย์ทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาเลยมาแบบตัวเปล่ายิ่งดีขาดทุนมาก่อนอาจจะยิ่งดีด้วยซ้ำเพราะอย่างน้อยคุณเคยเห็นตลาดไปแล้วว่ามันเป็นยังไงต้องแยกคำให้ชัดเจนเลยว่า 1 ลงทุนหรือเล่นเก็งกำไรส่วนใหญ่นะที่ผมเคยเจอมานะครับมักจะเริ่มเข้ามาด้วยการเก็งกำไรซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับสิ่งสำคัญคือบางคนเก็งกำไรไม่ถูกทางเล่นเพื่อหวังรวยเร็วซึ่งคำว่ารวยเร็วในตลาดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากในการลงทุนครับมันทำให้ส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในตลาดวิธีการที่ผมสอนคือผมรู้ว่านักลงทุนจะไม่เข้าใจตรงไหนผมรู้เลยว่าตรงไหนเนี่ยเป็น pain point ตรงไหนคือจุดที่เขาจะขาดทุนผมหยิบตรงนั้นครับมาวางเป็นคอร์สเนี่ยผมจะค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆว่าความรู้ 1 คุณต้องรู้อะไรก่อนไต่ระดับจากง่ายไปยากในระหว่างทางเนี่ยเราจะไม่ใช่พูดกันทฤษฎี1 2 3 4 มาจนจบคลาสเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วอ๋อที่แท้เราควรทำอย่างนี้นี่เองจะทำได้ไม่ได้เนี่ยเราบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของนักลงทุนถ้าเราเปิดใจมาเรียนมันมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนักลงทุนที่เก่งระดับโลกเปลี่ยนตัวเองจากคนที่ขาดทุนมาเป็นกำไรเนี่ยเพียงแค่อ่านหนังสือเล่มเดียวเจอหนังสือดีๆเล่มนึงอ่านหลักการที่ถูกต้องเข้าใจวิธีการลงทุนที่ดีเนี่ยคุณสามารถลงทุนระยะยาวได้เลยคุณสามารถเปลี่ยนจากคนที่ขาดทุนมาเป็นคนที่ได้กำไรมหาศาลได้ดังนั้นเนี่ยผมว่าการเริ่มต้นด้วยความรู้ผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้เปรียบสิ่งที่ผมจะสอนต่อคือทฤษฎีเป็นอย่างนี้วางไว้ก่อนปฏิบัติทำยังไงทุกคลาสจะมีเวิร์กช็อปมีปฏิบัติพอคุณเรียนเวิร์กช็อปเนี่ย คุณจะรู้ว่าอ๋อที่แท้หน้างานจริงมองอย่างนี้การตีกราฟจริงหรือการอ่านงบจริงอ่านอย่างนี้ไม่ใช่อ่านตามทฤษฎีบัญชีว่าอ๋อนี่งบอย่างนี้เรียกว่างบการเงินเรียกว่างบกำไรขาดทุนนะไม่ใช่เราจะหยิบมาเลยว่าวิธีการอ่านอย่างนี้ตีความอย่างนี้คือการตีความที่มันทำให้เราลงทุนระยะยาวได้ถ้าเรียนแบบตั้งใจและเข้าใจตั้งแต่ที่ผมสอนตั้งแต่คลาสแรกถึงคลาสสุดท้ายนะผมว่าอย่างน้อยคุณน่าจะเปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นหวังผลแค่รวยเร็วลงทุนวันนี้ขอพรุ่งนี้รวยคุณจะเปลี่ยนไปเป็นนักลงทุนที่ยั่งยืนมากขึ้นรู้จักมองระยะยาวมากขึ้นพอร์ตเราควรจะจัดอย่างนี้นะพอร์ตเราควรจะวางระบบนี้อีก20ปีข้างหน้าพอร์ตเราจะมีขนาดเท่าไหร่แล้วเราจะมีอิสระทางการเงินยังไง
คนบาดเจ็บแล้วก็ขาดทุนในตลาดหุ้นมันก็เยอะ ถ้าเขามาเรียนคลาส Phillip Investor Pro เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรเขาได้บ้าง
เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นนักลงทุนนะครับเจอมาเยอะบางทีลงทุนเข้าผิดตัวเล่นตามข่าวเนี่ยเราก็เจ็บปวดมามากเราหยิบความผิดพลาดนั้นมาไว้ในคลาสนี้คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า fast track คือคุณไม่ต้องไปนัวเองในตลาดแต่คุณสามารถเรียนรู้ว่าอ๋อคนอื่นเขาผิดมาอย่างนี้ผมก็จะหยิบเชฟทางที่ถูกต้องมาให้นักลงทุนจะได้ mindset ที่ดีและให้คุณเห็นจากตัวอย่างจริงว่าทำไมต้องคิดอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้มันถึงดีกว่าการลงทุนที่คุณเคยผ่านมาและได้ความรู้ method ที่คนในอุตสาหกรรมเขาใช้จริงเนี่ยบอกเลยเรียนจบเป็นนักวิเคราะห์ได้เลยผมตกงานทันทีเลย